สวัสดีครับ วันนี้สำหรับท่านใดที่ใช้ Google Chrome ในมือถือ Android และ iOS และอยากเข้าไปอ่านบทความของต่างประเทศแบบแปลเป็นภาษาไทยด้วยวิธีง่ายๆ ก่อนจะเข้าไปรับชมวิธีการครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตออกมาด้วยนะครับ วิธีการเริ่มจากมือถือ Android ยกตัวอย่างเมื่อคุณอยู่ในหน้าเว็บที่เป็นภาษาเกาหลี ให้กดที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนขวา กดเลือกคำสั่งแปลภาษา กดที่รูปฟันเฟือง กดเลือกภาษาเพิ่มเติม เลื่อนหาเมนูภาษาไทย เมื่อเจอแล้วให้กดเลือกเข้าไป เพียงเท่านี้หน้าเว็บที่เป็นภาษาเกาหลีก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วครับสำหรับท่านที่ใช้ iPhone ก็ให้กดที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านล่างขวา ปัดสไลด์หน้าจอขึ้นไปกดเลือกแปล กดที่รูปฟันเฟือง กดเลือกภาษาในช่องที่ 2 แล้วปัดสไลด์เลื่อนหาเมนูภาษาไทย เมื่อเจอแล้วให้กดเลือกเข้าไป แล้วกดเลือกแปลภาษา เพียงเท่านี้หน้าเว็บก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการด้วยวิธีง่ายๆแล้วครับ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ